ใช่ไหม
แอนปักตะกร้าให้พี่ดิดแล้ว <laughs> แอนปักตะกร้าให้พี่ดิดแล้วค่ะ
เอ่อ
ขอ เออ
ขออะไรอีกแล้ว
เอาไม่ไม่ไม่ขออะไรละ ขอยาสามวิก็พอ
แอนช่วยเปิดเผยความจริงหน่อยได้ไหมว่า
แอะ
นะ เข้าเข้าใจพี่หน่อยว่ารับบทสามวิมาเนี่ยนานแค่ไหนแล้ว
อ่ะ
แล้วก็มีคนเข้ามาคอมเมนต์นี่โอ้ยหัวอย่างนี้เอาไว้ทำไมสารพัดอะนะ
<laughs>
บางทีเราก็แบบว่า คนที่เข้ามาคอมเมนต์อ่ะบางทีอ่ะแต่ละคลิปอ่ะคลิปที่เป็นเป็นแสนเป็นล้านวิวอ่ะนะรู้ไหมว่าคนที่มาคอมเมนต์อ่ะ มันเยอะเท่าไหร่นะ เข้าไปอ่านดูแล้วปวดใจนะเพราะอะไร
ก็
สามวิบทเรารับบทบาทสามวิ
ไม่เท่าไหร่
นะ
ไม่เท่าไหร่เอง ประมาณพันกว่าคอมเมนต์นะ
แต่แต่ถ้าเป็นพี่นะเอาจริงๆนะเดี๋ยวพี่อย่างไรเราก็เราต้อง เออ เขาเรียกว่าต้องสร้างความเป็นไทยให้ตัวเองก่อนนะ
สร้างอะไรนะ
ความเป็นไทยให้ตัวเอง
สร้างความเป็นไทยให้ตัวเองเหรออ่ะเป็นยังไง มันเป็นยังไงทำไมทำไมทำไมเอ่อรับบทสามวินี่มันหนักมากเลยใช่ไหม
เป็นยังไง มากเลยไม่เคยรับบทไหน มากกว่าบทสามวิเลย
อ่า
คือแบบ มันมันแบบว่ายังไงอ่ะ สามวิมันสั้นเกินไปเลยมันหนักมากอ่ะเข้าใจไหม
สามวิมันสั้นเกินไปแต่ว่ามันหนักมาก
คือ แต่ละคอมเมนต์แต่ละอะไรยังไงนะ
ค่ะ
คือคือตอนเนี้ย คนเขาเชื่อแล้วว่าพี่อะนะ บ่มีไกด์ไม่ไหว นะสามวิเสร็จอย่างเงี้ยนะ
อ่าฮะ
เออแล้วแอนก็จะไปโพสต์ในส่วนของคำว่าเออ ต้องการแบบนั้นต้องการแบบนี้นะ จนกระทั่งพี่เนี่ย
จะไม่มีที่อยู่อยู่แล้ว
ใช่
<laughs>
หารู้ไหมว่าทุกๆวันเนี่ยในความเป็นจริงนั่นนะนะ พี่เนี่ยยิ่งกว่ายอดขุนพลอีก
โอ้โห
ยิ่งกว่าขุนศึกอีกนะ
โอ้
เพราะอะไรรู้ไหม ที่มีตัวช่วย
พี่มีโอเคโด <laughs> ถ้าไม่มีถ้าไม่มีโอเคโดพี่ก็ ไหวไหมคิดว่า
ถ้าไม่มีโอเคโดนะ พี่ก็ไหวแล้วแหละนะแต่ตอนนี้พี่ต้องการเป็นเสือติดปีกเข้าใจไหมเออแต่ว่าบทสามวิมันหนักเกินไป
ไหวไหม ไหวเหรอ อ่า เอามันหนักเกินไปใช่ไหมคะ